สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาในช่องของผมอีกนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาทำการรีวิวเครื่องปรินเตอร์ Artillery Genius นะครับที่ได้รับมาจากร้าน Happy 3D Thailand นะครับ ก็ผมเนี่ยได้ใช้เครื่องนี้มาเป็นระยะเวลาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็มีข้อหลาย ๆ อย่างเป็นข้อคิดเห็นนะครับ ที่จะมาแลกเปลี่ยนให้เพื่อน ๆ ได้รับชมกันในคลิปนี้นะครับ โดยผมก็จะแบ่งออกเป็น 5 ตอน ก็จะมีเรื่องของข้อดี ข้อเสียฟีเจอร์ต่างๆ การทดสอบการปริ้นนะครับ แล้วก็ ข้อสรุปข้อคิดเห็นสุดท้ายนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะครับ เรื่องของข้อดี อันนี้เนี่ยผม list ออกมาเป็น 5 หัวข้อหลักๆ ที่ผมคิดว่าข้อนี้เป็นข้อดีที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็นของการเรื่องของการประกอบที่รวดเร็วแล้วก็เรียบง่ายนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อาจจะมาเพิ่งเริ่มทำก็สามารถประกอบอันนี้ได้โดยที่ ไม่มีอุปสรรคใด ๆนะครับ ก็เครื่องเนี่ยเขาก็ให้อุปกรณ์ในการประกอบมาทั้งหมดทั้งตัว Allen key หรือว่าตัวประแจต่างๆนะครับเขาก็ให้มาพร้อมที่เราจะประกอบ โดยผมเนี่ยก็ได้ทำการประกอบโดยภายในระยะเวลาแค่ 10 นาทีนะครับ เพื่อนๆก็จริงๆก็จะสามารถเร็วกว่านี้ได้นะครับ ก็ใครที่อยากดู tips and trick ต่างๆ ที่มีไว้ในการประกอบเครื่องเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปแรกของผมได้นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับเครื่องนี้ เดี๋ยวผมใส่ไว้ใน description ครับ ในส่วนต่อมานะครับก็คือเครื่องนี้เนี่ยใช้ง่ายแล้วก็ง่ายต่อการ modify เครื่องหรือการปรับแต่งเครื่องนะครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยโครงทำมาจากอลูมิเนียมโปรไฟล์ดังนั้น part ต่างๆ เราก็สามารถประกอบเสริมเติมแต่งเข้าไปได้ง่าย ๆนะครับ นอกจากนี้ ตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้มีสล็อตสำหรับเสียบพวก Auto Level นะครับ สามารถ เพิ่มตัวฟีเจอร์ต่างๆ เข้าไปได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็สายไฟทุกส่วนนะครับเป็นแบบ ถอดประกอบได้อย่างง่ายนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ที่มีคุณภาพดีมากขึ้น ก็ทำได้ง่าย ๆนะครับ หัวข้อที่ 3 ก็คือเครื่องนี้เนี่ยมีความ reliable นะครับ หรือว่ามันสามารถเชื่อใจเครื่องได้นะครับ ว่ามันจะสามารถผลิตชิ้นงานที่เราต้องการออกมาได้นะครับ โดยเครื่องนี้เนี่ยในระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยแทบจะไม่มีปริ้นไหนที่ พลาดหรือพังนะครับ โดยที่ไม่ใช่เป็นความผิดพลาดของผมเอง เครื่องนี้เนี่ยผมก็สามารถสั่งปริ้นแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้เลย โดยที่ผมก็มั่นใจได้นะครับ ว่าเครื่องนี้เนี่ยจะไม่ทำให้ปริ้นพลาดหรือไม่ต้องมานั่งดู first layer นะครับ ในหัวข้อที่4เนี่ยก็คือการที่เครื่องนี้เนี่ยเราสามารถหา spare part ได้ในตลาดเยอะมากนะครับ โดยที่มันก็ใช้ part standard ทั่วๆไปที่เราสามารถหาได้ หรือ part บางส่วนที่เป็น custom เนี่ยเราก็สามารถดูใน Thingiverse หรือว่าไปซื้อจากทาง Artillery เลยก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับทาง Happy 3D Thailand เนี่ยเขาก็มีประกัน 1 ปีให้นะครับ เราก็สามารถไปหากมีส่วนไหนเสียนะครับ เราก็ขอ spare part อะไรอย่างนี้น่าจะได้นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือเป็นส่วนของ ตัวหัวฉีดนะครับชุดหัวฉีดซึ่งเป็นแบบ direct นะครับซึ่งแบบ direct เนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสามารถพิมพ์งานได้เร็วขึ้น แล้วก็การพิมพ์ flexible filament เนี่ยเช่น TPA หรือ TPU เนี่ยก็จะสามารถทำได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็ปริ้นได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ โดยผมจะมาเสริมในส่วนนี้ตอนที่เราไปดูพวก test print กันนะครับ ต่อมาคือในส่วนของข้อเสียของเครื่องนี้นะครับ หัวข้อแรกเนี่ยที่เราจะมาคุยกันเนี่ยผม ไม่คิดว่ามันเป็นข้อเสียมาก แต่อาจจะเป็นข้อที่ เป็นจุดอ่อนของเครื่องนะครับ เพราะว่าในสมัยนี้เนี่ยเครื่องก็ใหญ่ ๆ ที่ในราคาประมาณนี้นะครับ ใหญ่ ๆ ก็มี เช่นที่เป็น ขนาด 300คูณ300นะครับก็หรือว่า 30 เซนคูณ30 เซน แต่สำหรับบางคนเนี่ยขนาดอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เล็กเกินไปนะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับงานของแต่ละคนว่าเราต้องการปริ้นงานใหญ่หรืองานเล็ก อันนี้เนี่ยก็เลยอาจจะไม่ใช่ข้อเสียของเครื่องนี้โดยซะทีเดียว โดยเครื่องนี้เนี่ยก็สามารถปริ้นได้ 22 เซนคูณ 22 เซนคูณ 25 เซนนะครับ ตามแกน x y z ตามลำดับ ต่อมานะครับก็คือจากที่ผมได้ทำคลิปเรื่องการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับหรือว่าการ flash เฟิร์มแวร์เนี่ยมันก็เป็น process ที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ โดยที่เราจะต้องแกะฐานข้างล่างออกมา ดึงสายนู่นนี่ออกแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ใครอยากรู้วิธีการก็สามารถกลับไปดูคลิปของผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ใน description เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่ามันมีค่อนข้างหลายขั้นตอน มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ต่อมานะครับก็คือ ไอ้ UI หรือว่า user interface ของเครื่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ลำบากแล้วก็ยุ่งยากนิดนึงสำหรับตัวผมเองนะครับ คืออันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยมาพร้อมกับ Marlin รุ่นแรก ๆ ดังนั้น UI แบบ Marlin ที่ใช้ knob ในการ navigate เนี่ยมันเลย ผมเลยชินแบบนั้นมากกว่าการที่เป็น touch screen นะครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะง่ายกว่าอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของฐานที่เป็นกระจก โดยกระจกอันนี้เนี่ยมันก็เรียบดีนะครับ แต่ว่าที่ผมมาใส่ในข้อเสียคือ มันมี coating แต่ว่า coating ตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ตรงที่ว่ามันยังมีการ warp เกิดขึ้น หรือว่าตรงมุมของงานเนี่ยมันบิดโค้งขึ้นมานะครับปริ้นมันไม่ได้ติดกับฐานโดยแน่นซะขนาดนั้น ซึ่งผมมั่นใจว่าผมเลเวลฐานเนี่ยได้ดีแล้ว แต่ ฐานตัวนี้เนี่ยมันก็พอใช้ช่วงแรกๆมันก็ยังดีนะครับ มันยังติดอยู่ แต่พอใช้ไปนานๆเนี่ย มันเริ่มที่จะเสื่อมสภาพ ทั้งนั้นที่ผมก็เช็ดทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับ เช็ดพวกคราบไขมันออก แต่มันก็ยังทำให้ปริ้นเนี่ย เกิดการ warp ขึ้นได้ ดังนั้นอันนี้ผมก็เลยใส่ในเป็นข้อเสียนะครับ โดยเราก็สามารถอัปเกรดได้ง่ายๆนะครับ ไปเป็นพวก flexible print bed ที่เป็น magnetic นะครับ ทาง Happy 3D ก็มีขายเหมือนกัน โดยข้อดีของ flexible เนี่ยมันก็จะทำให้การที่เรา level ฐานไว้มันไม่เคลื่อนนะครับ glass bed เนี่ยเวลาที่เราแกะชิ้นงานออกมันอาจจะไปเกิดแรงสั่นสะเทือน หรือว่าไปกระทบกระเทือนกับตัวฐานทำให้เราต้องมาเลเวลใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมใส่มาในข้อเสียนะครับ หัวข้อต่อมาก็คือเรื่องของฟีเจอร์ของเครื่อง 3D printer ตัวนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ standard ตามที่เครื่องเดี๋ยวนี้มีนะครับ เช่นพวก การ recovery หลังจากที่ไฟดับไป หรือว่าเป็นพวก filament sensor แต่ filament sensor ตัวนี้เดี๋ยวผมคอมเมนต์เพิ่มนิดนึงนะครับ ไอตัวที่มันเป็นตัว ติดตัวเซนเซอร์เนี่ยมันเป็น ball joint แต่ ball joint ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วก็limit ตัว movement ของตัวเซนเซอร์นะครับ มันเลยทำให้อาจจะบางครั้งมัน อาจจะ ดึง filament ยากขึ้นนิดนึง แต่ว่าเท่าที่ผมทดลองมาก็ยังไม่ได้มีผลต่อตัวชิ้นงานแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันอาจจะเกิด ปัญหาขึ้นได้ในอนาคตนะครับ ฟีเจอร์ต่อมาก็คือตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Silent Stepper Driver นะครับ หรือว่าเป็นพวกน่าจะตระกูล TMC นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยเบามากนะครับ เวลาที่ทำงานเนี่ยคือเราแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลย เราจะได้ยินเสียงอย่างเดียวก็คือพวกพัดลมตรง power supply กับพัดลมที่เป่าชิ้นงานนะครับ อันนี้เป็น ดีมากๆ แล้วผมก็ชอบมาก ผมเนี่ยวางปรินเตอร์ไว้ข้างๆกับคอมที่ผมนั่งออกแบบชิ้นงานนะครับ ก็ผมก็ทำได้โดยที่ไม่รู้สึกรำคาญนะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องที่ บางครั้งผมเสียวเลยครับว่ามันปริ้นอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเบามาก ถ้าเกิดปิดไฟอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รู้เลย ต่อมานะครับอีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือ Touch Screen อันนี้แหละแล้วแต่คนเลยนะครับว่าจะชอบแบบไหน อย่างตัว BQB1 เนี่ยมันยังมี knob ให้เราใช้ได้ แต่อันนี้เนี่ยเป็น Touch Screen ล้วนๆ ดังนั้นก็เป็นฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบแต่หลายๆ คนอาจจะชอบนะครับ อันต่อมาก็คือเป็นบอร์ดแบบ 32 บิต ซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำให้ประมวลผลได้เร็วขึ้น ประมวล G-code นะครับทำให้เราสามารถปริ้น ที่ความ speed ที่สูงขึ้นได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นผลหรอกครับ ถ้าเทียบกับ 8 บิต ต่อมานะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ ก็ดีนะครับ ก็คือเป็นตัว Dual Z Lead Screw นะครับ ตรง Lead Screw ตัวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยก็จะมี Timing Belt หรือว่าเป็น GT2 เนี่ย มาคอยขึงให้มันหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้เห็นในตัว BQ นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวอื่นๆทั่วไปในตลาดนะครับ ของตัว Artillery Genius หัวข้อต่อมาที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือเรื่องของการทดสอบการปริ้นของปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู part ชิ้นงานที่ปริ้นออกมาหลาย ๆ อันกันนะครับ เพื่อ ที่จะมาเทียบคุณภาพแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันใกล้ ๆ นะครับ ว่า เครื่องปรินเตอร์นี้ปริ้นได้ยังไง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการจูนโปรไฟล์ของเราด้วยนะครับ ว่าเราจูนโปรไฟล์ให้ได้เหมาะกับ filament นั้นๆ หรือว่ากับเครื่องเครื่องนั้นหรือเปล่า ซึ่งเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยก็อาจจะมีฮาร์ดแวร์ที่ต่างกันบ้าง ดังนั้นการจูนโปรไฟล์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ก็เรามาดูกันในชิ้นแรกเลยนะครับ ก็คือเป็นตัว Benchy หรือว่าเป็นตัวเรือตัวนี้ที่ปกติเขาจะปริ้นในการ calibrate นะครับ อันนี้เป็นปริ้นแรก ๆ ที่ผมทำนะครับ ยังไม่ได้จูนโปรไฟล์ยังไม่ได้ปรับค่าอะไรเลย แล้วก็ filament ตัวนี้ก็เป็น filament ที่เก่าด้วยนะครับ มันเลยอาจจะทำให้ part ออกมาไม่ได้สวยมาก มีเส้นใยแล้วก็มี layer shift นิดหนึ่ง แต่ผมลองเปลี่ยน filament แล้วก็จูนโปรไฟล์เพิ่มนะครับ ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย นอกจาก 2 อย่างนี้ก็ได้ปริ้นตัวนี้ออกมานะครับ ก็ถือว่าสวยกว่าเดิมมากๆนะครับ ตรง overhang หรือว่าตรง bridging เนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างสวยงาม แต่ว่ามีตรงข้างล่างนิดนึงที่อาจจะ part cooling fan เนี่ยไม่ได้ ดีพอ เพราะว่าอันนี้เนี่ยผม เผลอตั้ง setting ไปว่าให้มันไม่ต้องเปิดพัดลมตลอดเวลาในการปริ้นนะครับแล้วอันนี้เป็น PLA มันก็เลยอาจจะแข็งตัวช้าบ้างในตรง overhang ที่มันเยอะๆ แต่ถ้าจะสังเกตตรงอื่นนะครับ ก็คือตัว cooling ของเครื่องเนี่ยก็คือค่อนข้างดี ดูจากตรงปล่องไฟได้นะครับ ว่ามันก็เป็นวงกลม ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีการเบี้ยวหรืออะไร ต่อมานะครับก็คือเป็นลูกบาศก์ 20คูณ20 มิลนะครับ ก็คือจะมีด้าน x y z ทดสอบในด้านของ ghosting ทดสอบเรื่องของมุมว่ามัน ได้ไหม แล้วก็ทดสอบขนาดของ ตัว cube ด้วยครับว่ามันได้เป็น 20 เซนคูณ20 มิลคูณ20 มิลจริงๆไหม ถ้าได้เนี่ยก็แสดงว่าเรา calibrate ตัว e-step ถูกต้องนะครับ ต่อมาเป็นตัวนี้นะครับก็คือตัว Filament อะไรสักอย่างนะครับของ MITRE Hacker อันนี้เป็นตัวเอาไว้ calibrate เครื่องอันนี้นะผมสเกลให้มันใหญ่ขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ใส่ infill นะครับ เดี๋ยวจะเห็นตรงจุดหนึ่งเดี๋ยวผมพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ทดสอบหลาย ๆ อย่าง เช่น ตัว overhang มุมที่มันกว้างมุมที่มันมากกว่า 45 น้อยกว่าหรือมากกว่า 45 องศานะครับ ก็แล้วก็มี bridging ตรงเท้านิดนึง ก็อย่างที่เห็นคือออกมา smooth มากนะครับ ยกเว้นอยู่ตรงนิดนึงครับ ตรงหน้ากากของมันครับ จะเห็นว่ามันเหมือนมีวงกลมวงกลม อันนั้นมันเป็น ghosting นะครับ แต่ว่าตรง text บางจุดเนี่ยก็เห็นได้นิดเดียวเห็นไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็นที่ 50มิลลิเมตรต่อ second มันก็เลยอาจจะมีอยู่บ้าง เพราะว่าหัวเนี่ยมันเป็นแบบ direct extrusion อ่ะแล้วอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ infill มันเลยทำให้เกิด gap แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นความผิดของเครื่องนะครับ เป็นที่โปรไฟล์ของผม ghosting นะครับ ตรงวงกลมข้างหลังเนี่ยก็เห็นได้ ไม่ค่อยเห็นเห็นได้ชัดน้อยมากนะครับ แต่มันจะมาเด่นตรงเนี้ยครับตรงหูข้างๆที่มันจะเห็นเป็น ghosting ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่เหมือนกัน แต่อันนี้ก็ปริ้นที่ 50 ซึ่งถือว่าไวระดับหนึ่งแล้วก็หัวเนี่ยเป็น direct extrusion ทำให้น้ำหนักเนี่ยมากขึ้นนะครับก็เลยมีเป็นเหมือนคลื่นๆอย่างนี้ออกมา เราก็สามารถแก้ตรงนี้ได้โดยการลด speed นะครับ อันนี้นะครับเป็นโมเดล Lightsaber นะครับผมก็ปริ้นอันนี้ออกมาเพื่อทดสอบว่าเครื่องเนี่ยมันจะปริ้นชิ้นงานได้ติดกันเยอะแค่ไหนเปิดใช้เวลา มันจะ error เมื่อไหร่นะครับแต่ว่าผมก็ปริ้นกันต่อเนื่องไว้นะครับหลายๆชิ้นงานแบบที่ปริ้นเป็นประมาณ 24 ชั่วโมงบ้างอะไรอย่างนี้บ้างเครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับอันนี้เป็น Lightsaber Dark Saber อีกอันหนึ่ง จากซีรีส์ Mandalorian นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Torture Test นะครับที่ผมปริ้นออกมาเพื่อทดสอบหลายๆอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า layer ค่อนข้างสวย string ไม่มีเพราะว่าผมจูนโปรไฟล์นะครับแล้วก็ filament อันนี้ก็ถือว่า ยังเป็น filament ใหม่ๆอยู่นะครับก็เลยไม่ได้มีความชื้นอยู่ในนั้นมาก overhang นะครับก็ดีแล้วก็หลายๆอย่างแต่ว่ามีนิดนึงครับยังเหลือเป็นพวกสะเก็ดสะเก็ดนิดนึงที่เกิดจาก การที่ ตรงหัวมันอาจจะ cooling ไม่ทันบ้างอะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นตรงที่มันหัวเนี่ยมันกระโดดไปอีก pillar หนึ่งนะครับก็ อันนี้ก็เป็น artifact นิดๆหน่อยๆจาก torture test ที่เขาเรียกว่า Lactus Cube นะครับ ก็ออกมาค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ อันนี้นะครับเป็น filament TPU หรือว่าเป็น flexible filament นะครับ อันนี้ผมปริ้นเสร็จแล้วก็แกะออกมาเลย จะสังเกตได้ว่ามันค่อนข้างที่จะมีเส้นใยเยอะนะครับ อันนี้เป็นมาจากหลายๆปัจจัยเลย เส้น TPU ของผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเก่า แล้วก็ โดนความชื้นเข้าเยอะมากนะครับ มันเลยทำให้ เกิดเส้นใยตรงนี้ออกมาเยอะ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็น flexible filament เนี่ย การแก้ปัญหาเรื่องของเส้นใยเนี่ยจะเป็นไปได้ยากกว่าตัวของ PLA แล้วผมไม่ได้ ปรับจูนโปรไฟล์อะไรมากนะครับ ก็ ลองปริ้นออกมามันก็ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าเครื่องเนี่ยถือว่าปริ้นได้ แต่ว่ายังต้องมีการปรับจูนโปรไฟล์แล้วก็อุณหภูมิของตัว filament ที่ผมมี แล้วก็ต้องทำตัว filament ให้มันไม่ชื้นด้วยนะครับ มันก็จะลดตัว string ได้ แต่ ด้วยความเร็วที่สูงมากๆเนี่ย 50 มิลลิเมตร per sec เนี่ย มันก็ยังสามารถปริ้นได้นะครับ ตัว flexible filament อันนี้ก็เป็นอีก test หนึ่งที่ผมเอาไว้ test เรื่องของ ระยะเวลาในการปริ้นนะครับ แล้วก็การ repeatable แล้วก็ reliable ของเครื่องว่ามัน ทำงานกันได้ต่อเนื่องนานเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น Star Hopper จากของ SpaceX นะครับ ก็ปริ้นออกมาก็อันนี้ก็เป็น filament เก่าอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกมาเลย อาจจะทำให้มีความชื้นแล้วก็มีเส้นใยบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถจะปรับจูนโปรไฟล์หรือว่าเอาเส้นเนี่ยไปอบเพื่อไล่ความชื้นออกไปได้ Detail ต่างๆนะครับก็ออกมาค่อนข้างดี แต่อันนี้มันอาจจะไม่ได้วัด detail ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าโมเดลเนี่ยมันไม่ได้มี detail มาก แล้วก็ผมก็สเกลขึ้นมาใหญ่ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะสังเกตตรงท่อนะครับ ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดี แล้วก็มี ghosting หน่อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของ direct extrusion นะครับ เราก็สามารถลด speed ลงมาได้ แต่ปริ้นทุกอย่างในคลิปนี้เนี่ยผมปริ้นที่ 50 มิลลิเมตร per sec นะครับ อยู่เป็นความเร็วระดับกลางๆ และอันสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะครับ อันนี้คือผมใช้เครื่องนี้ลองไปใช้กับโปรเจกต์จริงๆดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ไหม แล้วก็นี่นะครับ ตรงข้างใต้ชิ้นงานเนี่ยจะเห็นว่ามันเหมือนมี pattern เป็นเหมือนจุดๆๆนะครับ อันนี้เป็น texture ที่ได้มาจากการปริ้นบนฐานกระจกที่เขาให้มานะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าฐานกระจกนี้เนี่ยมันใช้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการ warping ของ part ได้ เราต้องคอยเช็ดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเหมือนกับว่าคุณภาพเนี่ยมันก็จะต่ำลงด้วย ทำให้เกิดการ warping นะครับ อย่างที่ผมได้ชี้ไป แต่ในส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ได้ปกติ แล้วก็ part ที่ปริ้นออกมาเนี่ยก็ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ใช้ไม่ได้ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเครื่องนี้มันเป็นยังไงแล้วก็มี ฟีเจอร์อะไรที่โดดเด่นที่ผมชอบบ้างนะครับ ก็มาสรุปคร่าวๆก็คือ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่เงียบมาก ผมสามารถนั่งทำงานได้โดยที่ไม่รู้สึกรำคาญเลยนะครับ แล้วก็การประกอบเนี่ยใช้งานก็ง่ายมากๆ มีการ support จาก community แล้วก็จากทางร้าน Happy3D Thailand นะครับที่มีประกันให้ 1 ปี ดังนั้นการซ่อมเครื่องหรือว่าการ maintenance เครื่องเนี่ยก็เป็นไปได้ง่ายๆ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์จากทาง Artillery อยู่บ่อยๆ หรือว่าเราจะสามารถ config ตัว Marlin 2.0 ด้วยตัวเองก็ได้นะครับปรินเตอร์ตัวนี้ก็สามารถปริ้นวัสดุได้ตั้งแต่ PLA ABS แต่ ABS นี่อาจจะต้องมีตู้เก็บความร้อนนิดนึงนะครับไนลอนเช่นกัน Flexible Filament ก็ยังสามารถปริ้นได้นะครับ แล้วก็ขนาดฐานเนี่ยไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป แต่มันขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ มีทัชสกรีนก็แล้วแต่คนชอบ แต่ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่ผมใช้มาเป็นระยะเวลา 2 เดือนเนี่ย จุดเดียวที่มีปัญหามากที่สุดคือฐานที่เป็นกระจกนะครับที่มี coating เคลือบ แต่ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถอัปเกรดไปได้ง่ายๆ เพราะว่าอย่างเครื่องปกติที่ผมใช้เครื่อง DIY ที่ผมทำเนี่ยก็จะเป็นแบบ flexible bed ที่ผมทำเอง ดังนั้นผมจะชินกับแบบนั้น แล้วก็ มันจะทำให้เราไม่ต้องไปแงะโดยใช้พวกเฉลียงที่อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บในการแกะ part ได้นะครับ เราก็ทำให้ bed เนี่ยเราไม่ต้องมา level บ่อย เครื่องนี้เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้ง่ายเช่นกัน ก็คือเราสามารถทำ auto level ได้ง่ายๆทำ spool holder ทำอย่างอื่นขึ้นมาเพิ่มเสริมเติมแต่งนะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยเครื่องนี้ก็ครบจบนะครับ อุปกรณ์ก็มีมาให้ครบ โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมให้คะแนนทั้งหมดจาก 10 คะแนน 8 เต็ม 10 นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีบางจุดที่สามารถเพิ่มเติมแล้วก็ปรับปรุงได้ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันมาถึงจุดนี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อรอคอนเทนต์ จากช่องเกี่ยวกับ 3D Printer เกี่ยวกับเทคโนโลยี แล้วก็ด้านอื่นๆ ในอนาคตอีกนะครับ ขอบคุณครับ